ดีทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Life is Me นะคะ วันนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วง รีวิวนิยายฟิกนั่นเองนะคะทุกคน ไม่ได้ทำนานมากแบบมานานมากมากขนาดแบบสุดๆเลยอะทุกคน วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวนะคะ คู่ชิปที่ฉันว่า ฉันยังไม่ได้ทำเหมือนกันเลยนะคะนั่นคือ Jaeten นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอ่านเรื่องนี้แล้ว มันรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่า จะเรียกภาคต่อไหม น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นเรื่องแยกของกลุ่มของ ชีเอล ชีเอลคือใคร ไม่ใช่ชีเอลแมวหมื่นนะแก อย่าเข้าใจผิดกันเด้อ ชีเอล มันไม่ใช่ชีเอลแมวหมื่น อันนั้นฉันก็ดูนะคะ ชีเอลแมวหมื่นน่ารักมากนะจ๊ะ เป็นชีเอลคือเรื่องกระต่าย เรื่อง Rabbit Prince นะคะ โดเต็น ไม่แน่ใจว่าเรื่องเนี้ย ได้รีวิวไปยัง ถ้ายังไม่รีวิวอ่ะ ก็เดี๋ยวฉันจะหาเวลาทำให้ แต่ถ้ารีวิวแล้วอ่ะ อาจจะรีวิวซ้ำ ไม่แน่ใจว่ารีวิวยังวะ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังเนาะ ทุกคน เรื่องนี้ค่ะ เรื่อง Jaeten Catnip Jaeten ฉันอ่านถูกไหม อ่ะ ถูกแหละ คนเขียนนะคือชื่อพาลุนปาลุนปา นั่นแหละ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ นะคะ อ่ะ ดูคำอธิบายของนิยายเรื่องนี้ ตอนแรกก็ชอบแคทนิปที่สุด แต่พอเจอเธอได้ชอบเธอมากกว่าแคทนิปอีก แล้วเธอเขาจะมีเขียนไว้นะคะว่าเจ้าชายแมวแห่งอาณาจักรเทอร์ซาเนีย เจ้าชายแมว แมว ดูรูปนะ นี่คือร่างแมว และดูร่างคน นะคะ เขาจะมีแก๊งสหายของเขาก็คือจะมีเชียลที่เป็นร่างกระต่าย กับชีเอลเป็นร่าง คน นะคะ ฉันเห็น เขา จะเรียกว่าอะไร เขาอธิบายของตัวละครคือรักองศาที่สุด รักองศา รู้เลย ใครเคยอ่านและปิดปินโดเต็นแล้วอ่ะ ก็รีวิวมาหน่อยนะ แต่ใครยังไม่เคยอ่าน รอเราก่อน เราขอไปนึกก่อนว่า เอ้ย ฉันรีวิวหรือยัง อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ จะมีทริสตัน ทริส ทริส ทริสตัน ทริสตัน นั่นแหละ นั่นแหละ ฉันเนี่ย มันจะเป็นปัญหาคือการออกเสียงของเรา นั่นเองนะ ทริสตัน นะคะ เป็นในร่างนก กับร่างคน บอกเลยสุดยอดนะคะ แกสามคนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเรื่องของทริสตันน่ะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องแยกไหม น่าจะมีอยู่แหละ เธอ นั่นแหละนะคะ เจ้าชายแมวแห่งอาณาจักร เทอร์ซาเนีย ทรงโปรดปรานอยู่3สิ่ง 1 แคทนิป 2 ขนม และ 3 เจ้าของขนม เก๋ยัง เริ่มเก๋ยัง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่าไหม อ่ะ แต่งงานกันเราไหม เราอยากกินขนมฝีมือเธอทุกวันเลย ไปเลิกเมาแคทนิปให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน เรื่องนี้เราดูแก๊งเจ้าชายแล้วเรามาดูฝั่งนี้มั่ง นางเอกเราคือพี่เจนนะคะชื่อแคลร์นะคะจะเป็นเจ้าของร้านขนมนะที่แบบว่าทำขนมอร่อยมากแล้วจะมีพี่ชายคือเจฟนั่นเองน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะอันนี้ไม่แน่ใจคือไม่ได้คืออ่านนานมาก นะมันจะมี11ตอน อ่านแล้วอ่านจริงนะคะมีแสดง spoil ด้วยนะคะ spoil เล็กๆ special เล็กๆจากเรื่องเจ้าชายกระต่ายค่ะเป็นพาของเจ้าชายแมวส้มที่แสนอ้วนตุบวิ เป็นตอนสั้นๆนะจำนวนตอนไม่เยอะรับประกันความน่ารักของเจ้าก้อนขนแน่นอนปลออ่านเนี้ยได้ไม่งงครับถ้าให้ดีให้แวะไปแวะที่และปิดปิ้นด้วยก็จะดีเลยใช่ เราก็แนะนำว่าและปิดปิ้นก่อน นะคะแต่เราไม่แน่ใจว่าและปิดปิ้นอะเรารีวิวหรือยังถ้ารีวิวแล้วเดี๋ยวก็อาจจะรีวิวซ้ำนะคะ เจฟเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านขนมที่แบบว่า ทำขนมอร่อยมากแล้วมีอยู่วันหนึ่ง เจอันเรียกว่าเจกันเจเนี่ย นางไปร้านขนมนางเหมือนแบบใช้เวทมนต์แล้วร้านขนมไปร้านขนมอย่างงี้ใช่ไหมนางไปเจอแล้วนางชอบกินขนมแล้วแปลงร่างเป็นคนเลยจ้ะก็เลยแบบ เฮ้ยขนมอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือตามจีบเจ้าของร้านคือพี่แคร์นั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกนะทุกคนเนี่ยกลับไปเรื่องเมาให้เคสนี้ให้ได้ก่อนซึ่ง แมวส้มของเรานะคะบอกเลยว่าชอบมาก ชอบแบบชอบมากๆเลยเธอคือแบบ เฮ้ย <laughs> ก็คืออยู่เจอแคปนี้ไม่ได้เจอแคปนี้ปุ๊บเอาละเริ่มละเมาละมาละใครเคยเลี้ยงแมวมันก็ต้องเป็นนะจะมีแบบแคปกัญชาแมวเนาะเราอ่ะก็เลี้ยงไม่ได้ของตัวเองนะของน้องสาวก็รับถือว่าเป็นหลานเราแสมหลานรัก ใครที่ดูคลิปนั้นอ่ะบอกเลย อันนั้นอ่ะเพิ่งรู้ว่าตอนติดสัตว์แล้วมันนวดเราคือแบบจ้าแล้วตอนนี้ก็คือนอนอยู่ข้างๆนะไม่ใช่อะไรต่อ เหมือนแมวมากัญชาใช่แบบสูตรประมาณทุกวันเริ่มละมาแล้วแคปนิดอ่ะมันคล้ายๆแบบ จะรู้ว่าอะไรวะ หญ้า รากหญ้าของอะไรสักอย่างอะที่ให้แมวกินอะเนาะ แล้วฉันอ่านแล้วคือจะบอกเลยว่า แคปนี่เธอใจเย็น ใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตกหลุมรักแคร์แหละแต่ว่า ความที่แบบ มีอยู่สามสิ่งเนี่ยที่เจเดนชอบก็คือแคปนิดขนม แล้วก็เจ้าของขนมบอกเลยว่า แต่แล้วเวลาแบบที่เอลหรือทริสตันอะเวลาจะแซวอะ แมวอ้วนตุ๊บแมวส้มอ้วนตุ๊บนางแบบ แล้วแบบไม่นะไม่ไม่ไม่ถ้าอยากจะให้แบบ เนาะใครที่อยากดูความน่ารักของเจเดน แล้วก็เจ้าของร้านขนมคือเจนะคะแล้วก็แก๊งป่วนของชีเอลแล้วก็ทริสตันนะคะสามารถอ่านเรื่องนี้ได้นะคะเจเดนแคปนิสนะคะเจเดนนะแต่ว่าเลปิดปินอะเราไม่แน่ใจว่าเรารีวิวยังถ้ายังไม่รีวิว เรา จะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่าทำไมต้องอ่านเรื่อง Rabbit Prince ก่อนแล้วมา Jaeten นั่นเอง แล้ว Rabbit Prince อะ spoil ไว้ก่อนเลย spoil ไว้ก่อนนะ Rabbit Prince อะมีรุ่นลูกด้วย งงเฮ้ยยังไงเราเดี๋ยวเราค่อยมาค่อยรีวิวกันนะคะทุกคนก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคนก็ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับ ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะช่อง Life is Me นั่นเอง นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า